รถตู้ PPV ในเต็นท์คุณพ้งมีคันไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะมาเปิดเลย ยอดผ่อน ยอดจากไฟแนนซ์ยอดดาวน์ศูนย์อ่ะก็ผ่อนเท่าไหร่
เอเวอเรสต์เป็นตัวท็อปขับ 4 เครดิตคุณดี ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 กลางๆแล้วก็มีโปรพิเศษคือได้ดอกเบี้ย
ว้า ว
rate เดียวกับรถเก๋งด้วย ปกติตัวนี้จะได้ rate รถกระบะ PPV คือการเอาช่วงล่างของรถกระบะมาทำเป็นรถ 7 ที่นั่ง
อ๋อ
ถ้ารถกระบะจะสตาร์ท3กว่า ถ้ารถเก๋งจะสตาร์ท 2 กว่าใช่
สตาร์ทดอกเบี้ย 3 กว่า โอ้ยความรู้ใหม่ว่ะต่างกันบาทหนึ่งเลยนะโอ้ได้ฟอร์ดเอเวอเรสต์ขับ 4 เลยตัวท็อปสุด อ้าว Legender คันนี้ ตัวท็อป 60 ปีไม่แค่หลัก 10 นิ่งนี่ 60 ปีวิ่งไม่ถึง 60 โล
ใช่ ดาวศูนย์ผ่อนประมาณ 20,000 กลางๆเท่ากับเอเวอเรสต์เลย แล้วก็ได้ rate ดอกเบี้ยพิเศษด้วย
เป็นโปรพิเศษ
ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเลยโปรพิเศษ
โปรพิเศษช่วงนี้ใช่ป่ะ
ใช่ ช่วงนี้เท่านั้น
โอเคเดือนนี้เท่านั้น
ใช่
โอเคจัดไปปาเจโร่คันนี้ดาวศูนย์ผ่อนเท่าไหร่
ประมาณหมื่นปลายๆเท่านั้น
จัดไป โอ้ย
ตัวท็อป
GR Sport เลยเหลืออยู่คันเดียวแล้ว
ของดีมีน้อย ใช่
GR Sport คันนี้ดาวศูนย์
เหมือนกัน ถ้าดาว0%ตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ 20,000 กลางๆ
20,000 กลางๆ
ใช่
จัดไปจ้ะ
ตัวนี้ก็เหมือนกันเครดิตดีดาวได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนอยู่ประมาณ
ไม่ออกรถ
20,000 ต้นๆ ราคาเบากว่า
ราคาเบากว่าเพราะไม่ใช่ GR นะครับแต่เป็นตัวท็อปเหมือนกัน
ใช่ ใช่
จัดไปคันนี้นำเสนอมากเอเวอเรสต์ขับ
นี่ก็ 20,000 กลาง
2 จ้า
ดาว 0%ก็ผ่อนอยู่ 20,000 กลางๆพี่ไม่น้อยด้วยคันนี้
เฮ้ย ขับ2ท็อปขับ 2 สวยๆนี่อีกแล้ว
ครับ2
Legender อีกแล้ว
20,000 ต้นๆ ตัวนี้
อันนี้ 20,000 ต้นๆออกรถ0 บาท
ใช่
20,000 ต้นๆดอกเบี้ยพิเศษดอกเบี้ยพิเศษเลย
ดอกเบี้ยพิเศษอีกต่างหาก เรทเดียวกับรถเก๋งใช่
จัดไป MU-X คันนี้ดาวศูนย์ผ่อนกี่บาท
ดาวศูนย์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นปลายๆเท่านั้น
หมื่นปลายๆเพราะว่าราคาแค่
ใช่ ราคาจะเบากว่า
ล้านต้นๆเอง
ใช่ ตัวท็อปด้วยนะ 3,000 ขับ 4
เรามีแค่คันเดียวด้วย
วิ่งน้อยมาก ไม่ถึง
มาก
50,000 โล
ต่อไปปาเจโร่อะ
ก็ดาว 0%อีกแล้ว ประมาณหมื่นปลายๆเท่านั้นเอง
หมื่นปลายๆอีกแล้วเหรอ
ไม่น้อยอีกแล้ว คันนี้ 40,000 กิโลเอง
40,000 กว่าโลก็ว่า
ใช่
ส่วนใหญ่แล้วจะผ่อนหมื่นปลายๆถึง 20,000 กลางๆทั้งนั้นเลย
ใช่ ประมาณนี้
อยู่ในโซนนี้
ไม่ใช้เงินดาวนะ แต่ถ้าใครอยากผ่อนเบากว่านี้ก็อาจจะเติมเงินดาวเข้ามานิดนึง
ใครอยากให้ดูรถประเภทไหนอีกคอมเมนต์มาได้เลยฝากด้วยนะครับหนังสือเล่มนี้ครับแต่สั่งซื้อโดยตรงที่ LINE แอดคุณพ้งได้เลยครับ